สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านครับ มื้อนี้ก็พามาหาซิดเบ็ดครับ บ่ได้มากับบ่าวบอลกับบ่าวบาสครับมื้อนี้ มากับบ่าวโบดกับบ่าวบอส หันมายิงแขวด้วยครับ สองสหาย แฝดครับ พี่น้องตระกูลบอ บอใหม่ๆครับ เบล บาส บอล เบส โบด บอส บูแบมบ่
แม่น
ครบนะครับ ลองติดตามเบิ่งครับ ตอนนี้ <coughs> บ่ทันได้ลงเรือครับ จักหน่อยก็สิลงละ ครับ ตอนนี้ก็ลงมาฮอดกลางหนองเรียบร้อยแล้วครับ กับบ่าวแฝดโบดบอส นั่นน่ะ เฮ้ย ได้เสย โชว์ดู โชว์ดู เขียว ตีน้ำเอิ้นมานำ เออ ต้องใจเย็นๆ ดิ ตอดอยู่นี่ คือบ่เด็ดหางกุ้งออก
เอ้า แต่ว่าตัวน้อยบ่เด็ด
เด็ดหัวเด็ดหางแหม เอาเลย นั่น
นี่ไงหนึ่ง ล่ามป่าชอบตามมา เบิ่ง เบิ่งน่ะ
เบิดแล้วนะ เหี่ยนะ
พุ่นน่ะ ของพี่โบพุ่นแหม ก็บ่ตก
บ่เบิ่งของเจ้าของ
ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่ง
เหี่ยแล้วนั่นน่ะ
เอาเบิ่งของสูก่อน นั่นน่ะ โอ้ แน่นอนนะวะ
โคตรน้อยเลย
โอ้ย อย่าใส่หน่อย ของบอสต้องเอาเอ็นขึ้นอีก น้ำมันเลิกอยู่หม่องนั้นนะ
เอ็นซะมีดอก
บ่
ปอมหรือเอ็น
ปอม ปอม อ๋อโถมึงดูมึงดู อ๋อตัวบักไงเลย
อันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่ง
<laughs> มันคุยใส่อีก
ว่าจังไดล่ะ
มันกินเลิกบ่
เลิก
เอาเนาะพี่เอาพี่
ไม่กล้าเปิดดอก บ่รู้ดอก
ระวังมันตกเลย อ๋อโถ
อันดับหนึ่งครับ
คือมันแล้ววะ
เอาพี่เบลได้ยักตัวไหมพี่เบล
รุ่นนี้บ่เคยได้อ๋อเออเออเออ มึงดูคุณ มานี่ลีปะ มาแฝด
อ้าหมันได้ ได้มันขึ้นได้เย้ ก็ตัด ปลดไปปลดไป
ตกเรือเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกล้องก่อน เบิ่งครับ ลองติดตามเบิ่ง ย้อนไกลๆนี่แหละ เอ้านั่นเห็นบ่ตกลงเรือพอดีเลยเสียบเงี้ยนำ
เออมีอยู่ มีอยู่
บ่เสียบดีๆเอาตัวไหม นี่ย้อนลงทางข้างนี่มันสีนั่น
เลย
เอานี่ได้อีกแล้วเนี่ย <laughs> เอาปลด
ให้งานใส่เหี้ยก็ได้บ่
<laughs> ใส่บ่ได้ ใส่ของไอให้ก่อน
กาขึ้นก่อน
ของบอส ใส่ยกขึ้นมึงดู โอ้มันเลิกโพด
ตามกับตามโหดสูงกับสูง
เอามันก็ย้ายหมองไปเรื่อยเนาะ
อ่ะไป
ครับติดตามมึงอีก นั่นน่ะได้อีกแล้วว่าเสียบเงี้ยนะ
พอแท้ได้ตอนนี้
<laughs> ท้อแท้เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บอกใคร
นะ
ปลามืด ได้ดอกไม่ได้ดอก
มาเฮ็ดหยัง ยังได้ได้แล้ว เออหลุดเลยอยากเขี่ย อ๋อ ในเรือเนาะ
อย่าเอากอปากปลาแล้วโยนลงเด้อหลุดเดี๋ยวสิได้ตกเรือเด้
ยังตกเรืออยู่ เรือ
อืม
ยังตกเรือ
คนน่ะสิตกเรือ
อ๋อเรือ
เอาปากไป
โอ้หลุด
ทำไมเป็นผู้ตก อยากว่าอยู่
เอ้าหลุดอีหลี
มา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 
เอาบ่ พอแล้ว
เสียง
<laughs> ได้หลายกว่าสู้แล้ว
มาเสีย
นี่ไหมย้อนลงนี่ไหมนี่นี่นี่ ข้างนี่
โอ้มาเบิด
โอ้ พอได้อยู่ครับ พาซุมเด็กน้อยลงมา ซิดเล่นซื่อๆ ก็ตัวใส่กำลังงามล่ะครับ ตามาใส่หยัง เบ็ดปอมเหยื่อขี้กระเดียนบ่ครับ โอ้
นี่คือตายหลายนะ
เดี๋ยวไม่ก็ไม่บอกว่าแตกก็
เอาเสียบไปอ้ายก่อนซั่น
ได้
เอา
ตัวตายได้ยินบ่
ได้
อ๋อก็สิบ่ได้ ได้เบิ่ง
อืม
ไป ไป ยืมใหม่ได้เบล
นั่นเห็นบ่อุ้ย
นั่นเห็นบ่
ตกซ้ำ <laughs> เอาป้อมขึ้นอีกเอาป้อมขึ้นอีก กุ้งเหี่ยลอยอ่องลองอยู่หั่น วิ่เป็นหยังมีหม้องซิด
โอ้ย ไปตัว บ่ได้อะ
เบ็ดสิหักเด้
เฮ็ดใหม่
เอาเสียบแม่นำ โอ้โบดนี่เสียบเงี่ยมันเว้ย
ถามมาก่อนว่าได้สิทธิ์บ่
<laughs>
อ๋อ
มันมาเอาปลาอ้ายขึ้นเลยเห็นบ่
ไปแล้วพี่เหรอ มันอยู่นี่
นี่ ข้างกันเลยไป วัดดวง
มา เอียงอาย
อยู่ทางนอกเมื่อกี้นะ กินดีแล้ว
ประกาศนั่งมัน
โอ้ ขนาดนี้
หลุดเรียบร้อย
ปลาไม่ได้เนอะ
ครับ ตอนนี้ก็เวลาตะเว็นกำลังมืดแล้วครับ โชว์ดูถุงปลา
ผมได้อันดับหนึ่งนะครับ
มีการแข่งกันวันนี้ ผมได้อันดับหนึ่งนะครับท่าน ผู้ใดได้ บอสบ่
บอสได้อันดับสอง
โอ้ บักขี้คุย นะครับ
รับเลย
ตอนนี้ก็ได้ โอ้ ตัวใหญ่อีหลี
52 ตัวครับ
โอ้ มันนับตัวว่า 52 ตัว โอ้
อยากเล่น
<laughs> มันสิหลุดมือ บ่ต้องเอามาโชว์ดอก
บ่แม่น แม่นของเฮา ของตัวนั้น
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็นะครับ อีสานบ้านๆ ของเฮาก็ขอจบคลิปนะครับ พาบ่าวแฝดนะครับ โบ๊ทบอส มาหาซิดเบ็ดซิดปลาก่านะครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ